นี้นะครับยาแก้ขี้เรื้อนนะครับสำหรับสุนัขและแมวนะครับ En-dex สี่พัน ครับมันมีรุ่นหนึ่งที่เป็น แปดพัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันนะครับ ซึ่งผมอ่านอันนี้นะครับบรรจุคร่าวๆสิบเม็ดนะครับ ซึ่งผมอ่านแล้วคร่าวๆครับประมาณว่า ตัว ยานะครับ ให้รับประทานครั้งละเดือนละหนึ่งเม็ดนะครับ เดี๋ยวผมให้รับประทานวันละเม็ดหนึ่งครับเดือนละเม็ดนะครับ นี่คู่มือการใช้นะครับ บอกว่าน้ำหนักห้า กิโล ห้าถึงสิบกิโลกรัมครึ่งเม็ดนะครับ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลกรัมก็ หนึ่งเม็ดนะครับยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบก็ เม็ดครึ่งนะครับ ใช่ไหมครับเม็ดครึ่งนะครับสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ก็สองเม็ดนะครับนี่สำหรับตัวสี่ร้อยนะนะครับไอ้สี่พันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทุกท่านว่ามันสามารถกันขี้เรื้อนได้จริงไหมครับ ถ้าอีกตัว แปดพัน ก็อีกมันจะกินไปกินอีกแบบหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับบอกว่า ใช้หกสัปดาห์ก็คือ อายุอย่างมากอายุน้องหมาต้องหกสัปดาห์ขึ้นไปครับ หมดแล้วครับ ครับสำคัญคือกินเดือนละครั้งครับเพียงพอต่อการป้องกันโรคข้างต้นครับนี่ นะครับก็อย่าให้เขาทาน เพราะที่ผมเห็นนะครับบางคนเขาให้กินอาทิตย์ละหนึ่งครั้งโอ้โหนี่เกินไปครับนี่ เขาบอกว่าให้กินเดือนละครั้งก็เพียงพอครับ อันนี้อาทิตย์เดี๋ยวอาทิตย์ที่สองผมถ่ายดูว่า ขาเขาเป็นยังไงบ้างครับนี่ครับโอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้เขาน้องหมาทานยาไปเม็ดนึงเลยครับนี่ครับคือขามันครับที่เป็น ลักษณะที่เป็นแบบ ขี้เรื้อนนะครับ นี่ขาหน้านะครับขาดุกดิกนี่ ขาข้างๆก็ดีขึ้นนะ เขาก็จะเจ็บตรงนี้ครับ ทำให้ดูครับ <laughs> เดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้ขานี้ก็พอครับขาหลังนะครับซึ่งเป็นเยอะนะครับ อ่าน่าจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ลองทานยาไป หนึ่งเม็ดเดี๋ยวเราไปดู ยากันนะครับ อืม หลังจากให้ยามาแล้วประมาณสิบเจ็ดวันครับสิบเจ็ดวัน รู้สึกว่าก็มีผลขึ้นนิดหน่อยนะ